เป้าต่อไป ที่จะทำให้เราปลื้มก็คือ เนื่องในวาระ วันคล้ายวันเกิด ของหลวงพ่อทัตตชีโว ครบรอบ แปดสิบ ปี ซึ่งตรงกับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยตัวเลข สามพัน ล้าน แปดแสนแปดพันแปดสิบ จบ
สาธุ
ให้พวกเรารวมใจกัน มุ่งสวดธรรมจักร บูชาธรรมคุณครูไม่เล็ก ท่านเป็นบุคคลที่พิเศษ ท่านเหนื่อยมาตลอดเลยสร้างวัดพระธรรมกาย ร่วมสร้างกันมาได้ก็เพราะท่าน เรามาสวดบูชาธรรมท่าน ให้ท่านปลื้ม ในวันคล้ายวันเกิดของท่านในปีนี้ แล้วเดี๋ยวบารมีเราจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
สาธุ
ตั้งเป้าก็ต้องให้เข้าเป้า ถ้าไม่เข้าเป้าจะตั้งเป้าไปทำไม เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะ เห็นเป้าแล้วต้องปลื้ม
สาธุ
สุดท้ายนี้ ก็ขออานุภาพแห่งบุญ ที่ทุกคนได้ตั้งใจมาร่วมกันสวดธรรมจักร จนไปถึงเป้า จงส่งผลดลบันดาล อวิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษา ให้ทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ และให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีเป็นนานๆให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เมื่อจะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ และก็ให้สมหวังดังใจในทุกสิ่งจงทุกประการเทอญ
สาธุ